น้ำนี่มันน่าจะเล่นได้เนี่ยฉันลงไปแช่ก่อน โอ้ยเย็นเย็นเย็นโอ้ยไม่แช่ดีกว่าโอ้ โอ้ ไอ้ไอ้ปลื้ด ฮะ อะไร ฉันซื้อชามาอร่อยอะ ฮะชาเหรอใช่นี่คือชาเอาไปไอ้ปลื้ด กินชา ฉันวางก่อนชา เฮ้ยแต่เราไม่มีแก้วนะนะจริงสิเราไม่มีแก้วอ่าไปเอาแก้วมาก่อน โอเค ไปเอาแก้วกัน โอเค เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเนี่ย เตะลงดีกว่าอะไรก็ไม่รู้เตะลงก่อน อืม อืมไม่น่าจะมีอะไรแหละ อืม เฮ้ย เฮ้ย Oh my เฮ้ยทำไมทะเลมันไปกลายเป็นสีนี่เนี่ยสีน้ำตาลนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เฮ้ยชารัสเซียมันออกฤทธิ์เยอะนั่นน่ะ มันออกฤทธิ์ชาเยอะ ใช่มั้งฉันก็ไม่รู้ แต่มันราคาแค่ยี่สิบบาทเองอันเล็กอ่ะ อันนี้มันอันเล็กเหรอใช่อ่ะใช้ชื่อมาอันเล็ก ทำไมอันเล็กมันออกฤทธิ์เยอะจังวะเนี่ย และใครมันผลักตกลงไปอ่ะแล้วก็ไม่รู้อ่ะลมก็ไม่ได้ว่าฉันวางตรงนี้ เออใช่ชาชายมันใหญ่ขนาดนี้มันก็ผลักไม่ได้หรอก ใช่ว่าน่าจะใช่ แต่อย่างน้อยมันก็ดีนะเนี่ย ตักขึ้นมากิน โอ้อร่อยชื่นใจ โอ้อร่อยว่ะเฮ้ยลองบ้านนี่ อู้โอ้โอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยโอ้ เออชารัสเซีย ตักขึ้นมาแล้วก็กิน อืมอร่อยจังเลย เฮ้ยแต่ฉันไปเอาห่วงยางมาก่อนนะ เอามาแล้ว โอเควางห่วงยางไว้ โอเคตรงนี้แหละ แล้วก็กระโดดเข้าไป แต่ว่าแปะเราลวดใจเราซื้ออ่าไอ้แก้วมาทำไมฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยใส่ดิฉัน ทำไมไม่ใส่ ฉันรู้สึกว่าแก้วมันรำคาญอะไป เฮ้ยนายโยใส่ฉันทำไมน่ะเนาะ เฮ้ยทำไมมันใส่ไม่ได้นี่โอ้ยใส่ได้แล้ว เฮ้ยมันโอ้ โอ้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  โอ้ ว่าไปมันอร่อยเหมือนชากังเราเลย โอ้ กินดีกว่า เฮ้ยกินด้วยดิเอาแก้วมาก่อน อืมตักขึ้นมากิน โอ้ ติดคอ เฮ้ยมาอยู่นิ่งๆดิโอเคกินน้ำก่อน โอ้โอ้ติดคออีกแล้ว โอ้ชาวคุย มันเป็นชารัสเซียมันเกี่ยวอะไรกับสาวคุยนั่นนะแต่ฉันขึ้นไปก่อนฉันรู้สึกเหนียวตัว ไม่แต่ฉันจะกินเอ้ยเอ้ยถ้านายจะกินเอาเอานี่ไป โอ้ยเกือบตกแล้ว โอ้ยโอ้ชาแก้วแตกไม่เป็นไรเสกมาใหม่ได้ เอาไปปื๊ด โอ้โอเคขอบคุณ เอามาแก้วแล้ว เอา เอาห่วงยางออกก่อน รำคาญชิบเป๋งเลย โอ้โอเคได้แล้ว
ไอ้ปื๊ดมันเอาห่วงยางมาทำไมเนี่ย
กินต่อดีกว่า ไปไม่มีค่าแล้ว เฮ้ยแต่ห่วงยางมันแพงนั่นน่ะเฮ้ยแก้วแตก อืม ไม่เป็นไรกินใหม่ก็ได้ อืมอร่อย เฮ้ย ฮะอะไร ก็แสดงว่าตอนนี้น้ำเปล่า มันก็กลายเป็น น้ำชาของเราแล้ว ไม่เรายังไม่ได้กินน้ำเปล่าต่อไป ไม่ เราไม่ได้กินน้ำเปล่าแล้ว เออ ไว้อะไรกับน้ำเปล่าด้วย จบ ตอนที่เก้า